สวัสดีค่ะ ชาวธาตุลมทุกท่านนะคะ คลิปนี้เป็นดวงความรักของคุณในช่วงปักหลังของเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะ เรามาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับความรักของคุณกันบ้างนะคะ ธาตุลมได้แก่ราศีเมถุน ราศีตุล ราศีกุมนะคะ จะรวมอยู่ในธาตุลมหมดเลยค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะพลังงานที่เกี่ยวข้องกับธาตุลมนะคะ ที่เจ็ดถ้วยเนาะ เดวิล เป็นความรักที่มีความแตกต่างกันนะคะ แตกต่างกันอาจจะยังไม่ได้มีสถานะหรือความชัดเจนใดๆเกิดขึ้นนะคะ และมีคนที่แบบมีเสน่ห์มากๆ มีตัวเลือกมากๆในความสัมพันธ์นี้ด้วย หรือว่าตัวเขาเองอ่ะที่แบบยังเปิด เปิดใจเปิดโอกาสให้คนอื่นๆเข้ามาได้ด้วยนะคะอืม มีการน้อยใจ มีการอึดอัดเกิดขึ้นในใจของอีกฝ่ายหนึ่ง ช่วงเวลาที่อยู่ด้วยกันน่ะดีมากๆนะคะ แต่ว่ามีคนที่อึดอัดในความสัมพันธ์นี้แล้วนะคะ รู้สึก รู้สึกเสียใจ รู้สึกไม่ชอบสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์นะ อืม มีวัยที่แตกต่างกันได้นะคะ คุณและเขา เป็นความรักที่อาจจะเติบโตได้ช้านะคะ หรือว่ากำลังรอเวลาที่จะพัฒนากันอยู่ก็ได้ในตอนนี้ คุณเกี่ยวข้องกับต่างชาติคนไกลได้นะคะ หรือคนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านการเดินทางด้านภาษานะคะ พลังงานชาวธาตุดินขึ้นมาค่ะ พฤษภกันมังกร ชาวราศีสิงห์นะคะ เนาะ คือเป็นความรู้สึกที่ดึงดูดซึ่งกันและกันนะ แต่เป็น เป็นความรักที่ยังเปิด ช้อยส์ เปิดตัวเลือกอยู่นะคะ ขอดูความรู้สึกของเขาที่มีให้กับธาตุลมหน่อยนะคะ ใครคนนั้นนะธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ชาววันจันทร์ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณคะ ความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณเนี่ย มองว่าคุณก็เป็นความสุขของเขานะคะ เป็นคนที่ เป็นคนที่แบบว่าเขาอยู่ด้วยแล้วมีความสบายใจนะคะ ไม่ใช่ว่าเขาไม่ได้รู้สึกอะไรกับคุณนะ คือเขารู้สึกดีแหละ แต่ว่าเขาอาจจะต้องใช้เวลานะ ด้วยพลังงานไพ่ The Sun ใบนี้นะคะ ดูเหมือนกำลังแบบรอเวลาหรือว่าอาจจะต้องใช้เวลานะคะที่จะชัดเจนหรือพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณ คนคนนี้น่าจะเป็นคนที่เคยมีอดีตก็ได้นะคะ ในเรื่องของความรัก เขาก็เขาก็ยังไงขอขยาย เขาก็จะอ๋อ คือเขาอาจจะไม่ได้คาดหวังอะไรในความสัมพันธ์นี้นะคะ ใน ในช่วงต้นนะ อาจจะเป็นคนคุยหรือความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะ เริ่มต้นจากความเป็นเพื่อนก็ได้นะคะ ในบางท่านบางคน คือเขาเนี่ยไม่ได้คาดหวังอะไรกับความรักแล้ว แต่พอมาเจอคุณนะคะ ยิ่งรู้จักคุณ ยิ่งได้คุยได้อยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็ยิ่งรู้สึกว่าเอ่อ คุณเป็นคนที่ใช่ เป็น เป็นความสุขของเขาอะไรอย่างเงี้ย มองว่าคนคนนี้เขาก็รู้สึกกับคุณแหละ แต่เขาก็อาจจะขอดูก่อนอะไรประมาณนี้นะ เขายังคิดเยอะอยู่นะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ อย่างที่บอกว่าอาจจะเคยมีความเสียใจผิดหวังนะคะ ปมในอดีตในวัยเด็กใดๆก็ตามที่ทำให้เขาอะระมัดระวังตัวเองมากๆเนาะ คนคนนี้เป็นธาตุลมเมถุนตุลกุมด้วยกันก็ได้นะคะ หรือพลังงานชาวธาตุดินเนาะพูดไปแล้ว ชาววันอาทิตย์นะ อืม เขาเป็นคนที่คิดเยอะนะคะ ในเรื่องความรักขยายหน่อย ใช่เขากำแพงสูงนะคะ นะ อืมเหมือนเขาจะรู้นะว่าคุณอาจจะแบบรอความชัดเจนจากเขาอยู่อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเขาก็ อืม ไม่ได้แอคชั่นอะไรขนาดนั้นพลังงานของเขา ไพ่ Judgment นกรู้สึกว่าตัวเขาเองเนี่ย ถ้าเราเข้าหาเขามากจนเกินไปนะคะ เขาก็จะห่างหายจากเรา แต่ถ้าพอเราจะไป เขาก็จะเข้ามาในชีวิตเราอะไรประมาณนี้นะ อืม มาดูซิ เขารู้สึกยังไงกับเราบ้างคะ คิดเยอะแหละนะ คุณมีผลต่อใจเขาแหละ เห็นเขาเงียบ เห็นเขานิ่งอย่างนั้นนะ จริงๆ ความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณก็ มากมายเหลือเกินนะคะ เป็นความรักที่ล้นอกล้นใจแล้วแหละนะคะ เพราะว่าในช่วงเวลาที่คุณและเขาได้เรียนรู้กันน่ะ ก็เหมือนกับ ความรู้สึกของเขามันเพิ่มพูนขึ้นเรื่อยๆนะ ทีนี้นะคะ ขอดูซิว่า action ของเขาจะยังไงคะสำหรับคนคนนี้ สิบถ้วย โอ้ โอเคแหละ เขาจะ เขาจะกล้าที่จะเปิดใจกับคุณมากขึ้น เขาจะเปิดเผยความรู้สึก เขาจะ เอ่อ เปิดใจอยากจะเริ่มต้นใหม่กับคุณมากขึ้น หมายถึงว่าถ้าเขามีความกลัวอะไรอ่ะ เขาจะเคลียร์พลังงานตรงนั้นได้นะคะ และเขาจะพร้อมในการที่จะ ไปต่อในความรักครั้งนี้มากขึ้นนั่นเองนะคะ นกเห็นถึงการที่เขาเปิดใจนะคะ ต่อให้เขามีความกลัวเขาก็อยากที่จะเปิดใจ เพราะว่าคุณก็เป็นคนที่แบบ ดูฮอตมากนะคะ คุณมีเสน่ห์ คุณดึงดูดเขามากๆนะคะ เพื่อนๆของเรานะ มาดูซิ ไพ่สรุปนะคะ ไพ่สรุปสำหรับธาตุลมใน ปักนี้นะคะ เขาจะเดินหน้าบอกรักคุณเข้าหาคุณนะคะ ให้ความสำคัญกับคุณนะคะ หรือบางท่านบางคนก็มีสถานะขอคบขอ ขอแบบพัฒนาความสัมพันธ์น่ะ มองว่า เขาจะให้โอกาสตัวเขาเอง เขาจะจริงจังในความรักครั้งนี้มากขึ้นนะคะ เขาจะเป็นฝ่ายที่จะแบบ action ในความรักครั้งนี้นั่นเองนะคะ นี่ก็เป็นแนวโน้มความสัมพันธ์ของ ธาตุลมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคนโสดกันบ้างนะ คนโสดเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ ในช่วงนี้ จะมีใครเข้ามาไหมนะคะ คนโสด ความรักคนโสด ความรักคนโสดค่ะ ขอดูหน่อย ความรักคนโสดเป็นอย่างไรคะ คนโสดจะมีคนเข้ามาชอบไหมเนี่ย โอ้โห มีคนเข้ามาให้เลือก คุณอยู่ในจุดที่คุณมีสิทธิ์เลือกนะคะ คุณดูดี คุณมีเสน่ห์นะ มีคนอยากจะเข้าหาคุณนะคะ นะ แต่คนโสดเนี่ย คุณอาจจะ ติดในเรื่องของความเจ็บปวดเดิมๆก็ได้ หรือว่าบางคนเนี่ย อาจจะยังไม่ได้พร้อมสำหรับความสัมพันธ์ใหม่ๆนะคะ หรือถ้าบางคนเนี่ย คุณจบแล้วนะคะ คุณไม่ได้รอคนเก่าเนาะ และ คุณพร้อมที่จะมีความสัมพันธ์ใหม่ๆ ก็จะมีคนเข้ามาอยู่แล้วนะคะ ที่นกบอกว่าบางคนไม่พร้อมก็คือบาง ก็คืออาจจะเพิ่งจบความสัมพันธ์มาก็ได้นะคะ ในบางท่านบางคน คนโสดเนี่ยมีคนเข้าหานะ คุณก็มีโอกาสที่จะได้เลือกเลือกดูว่าคนไหนเป็นคนที่ใช่นะคะ ซึ่งนกมองว่าเกี่ยวข้องกับธาตุน้ำ กรกฎพิจิกมีน วันพฤหัสนะคะ หรือ ชาวราศีเมษ ชาวราศีกันย์ ชาวราศีสิงห์นะคะ ต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลได้เจ้าของธุรกิจนักลงทุนนะคะ คนที่มีอำนาจในการสั่งการ พลังงานของคนที่เขาก็อาจจะโสดมานานเหมือนกันนะคะ คนคนนี้ ด้วย ด้วยความที่เขามีความพร้อมแล้วอะในเรื่อง ในเรื่องของชีวิตอะนะ เพราะฉะนั้นการมาของเขาเนี่ย เขาก็จะแบบ เขาก็พร้อมเลยนะคะ ที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ กับคุณนะเนี่ย ดูสิโอไพ่ขึ้นมานะคะ ต่างชาติ ต่างภาษาต่าง วัฒนธรรมประเพณีก็ได้นะคะ นกมองว่าคนคนนี้เขาเข้ามาคือเขามีความพร้อมมากๆแล้วอะที่จะมีความรัก เพราะฉะนั้นเนี่ย ธาตุลมนะคะ ขึ้นอยู่ที่คุณนะว่าคุณโอเคไหม อยากจะเปิดใจให้กับคนคนนี้หรือเปล่า เพราะว่านกเห็นพลังงานที่เขาอยากจะเข้ามาชัดเจนกับคุณนะ มีชาวราศีพฤษภขึ้นมานะคะ ขอดูสิ คนโสด จะมีคนเข้ามาเปิดใจคุณละนะคะ คนคนนี้จะทำให้คุณเปิดใจอีกครั้งหนึ่งค่ะ แม้ว่าคุณจะมีกำแพงมีความกลัวอยู่ในใจก็ตาม คุณอาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ เป็นไปได้เหรอ แบบ หน้าที่การงานดี โปรไฟล์ดีขนาดนี้นะคะ นิสัยดี ทำไมแบบยังโสดอ่ะ คุณอาจจะมีความสงสัยตรงนี้นะคะ หรือคุณอาจจะไม่ได้ พึงพอใจเขาตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอ แต่ว่า เขาจะทำให้คุณเปิดใจได้ คือเขาก็น่าจะมีเสน่ห์ของเขาแหละนะคะ หรือว่ามีวิธีการพูดคุย ที่ดีนะคะ ก็เลยทำให้คุณอะ เปิดใจให้กับเขาได้ในที่สุดนะคะ หรือบางคนน่ะ อย่างที่บอกอะว่าไม่ได้ปิดใจอะไรหรอก แต่ว่าเราก็กลัวเนาะ กลัวที่จะต้องมาเสียใจซ้ำๆ หรือว่าเราระมัดระวังตัวเองก็ได้นะ คนคนนี้จะชัดเจนมากๆนะคะ นกบอกเลยคนโสด เป็นโชคชะตา เป็นพรหมลิขิตนะ ที่คุณได้เจอคนคนนี้ เขาเข้ามาคือเขาพร้อมที่จะ support คุณนะ อ่า คือไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกการเงินต่างๆนะคะ เขาพร้อมที่จะช่วยเหลือคุณมากๆเลยอะ ขอให้สรุปนะคะ สำหรับคนโสดในช่วงปักนี้ King of Pentacles คุณจะได้ความรักที่คู่ควรนะ Queen of Swords นะคะ ไม่แน่คุณอาจจะมีสองสิ่งสองอย่างสองสถานการณ์ที่เกิดขึ้น คุณต้องตัดสินใจนะ บางท่านบางคนอาจจะมีคนเก่าๆกลับเข้ามาด้วยนะคะ ให้คุณต้องเลือกต้องตัดสินใจ โอ้ยบางคนมีหลายคนนะ สามสี่คนเลยอะ <coughs> ที่เข้ามามีผลในชีวิตคุณอะ ที่อยู่รอบข้างคุณอะ คนที่เข้ามาชอบอะนะ ซึ่งนกมองว่า คนเก่า คนเก่าเนี่ยธาตุลมบางคนไม่เอาแล้วนะคะ ปิดกั้นเลย ไม่อยากไปต่อนะ คุณจะต้องมีสถานการณ์ให้ต้องคิดต้องเลือกนะคะไพ่บอกให้คุณคิดถึงอนาคตของคุณเยอะๆนะคะ ให้ตัดสินใจให้ดี ให้ใช้เหตุใช้ผลมากกว่าความรู้สึกนะคะ การตัดสินใจของคุณนกมองว่า เป็นการตัดสินใจที่ดีสำหรับคุณน่ะ ไม่ว่าคุณจะเลือกโอกาสไหนให้ตัวเองก็ตามนะคะ มองว่าอย่างนั้นนะ ประมาณนี้นะคะสำหรับความรักของชาวธาตุลมนะคะ ในช่วงปักนี้ ขอบคุณมากมายเลยค่ะ ทุกการรับชมรับฟัง ใครสนใจนะคะ ปรึกษาเป็นการส่วนตัวเป็นดวงของคุณเอง สามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถาม แล้วก็จองคิวกันก่อนได้นะคะ วันนี้ก็ครบถ้วนแล้วนะคะ ขอให้คุณมีความสุขในความรักนะคะ มีสุขภาพที่ดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ